ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูสุมิตาในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การสร้างสรรค์งานศิลปะไทยและวัฒนธรรมต่างๆ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาในบทเรียนนี้แล้วนะคะ ผลสำเร็จนะคะจากวัตถุประสงค์จากตัวชี้วัดมีดังนี้ค่ะ เปรียบเทียบความแตกต่างของจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมไทยและสากลค่ะ ค่ะ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ เนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ ประกอบไปด้วยศิลปะตะวันตกค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของศิลปะตะวันตกนะคะครูทรายมีคำถามค่ะ วัฒนธรรมใดบ้างที่อยู่ในศิลปะตะวันตกคะค่ะ นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยในบทเรียนนี้ค่ะ ศิลปะตะวันตก ศิลปะตะวันตกนั้นนะคะ ประกอบไปด้วย 1. ศิลปะอียิปต์ค่ะ 2. ศิลปะกรีกค่ะ 3. ศิลปะโรมัน 4. ศิลปะโรมาเนสค่ะ 5. ศิลปะโกธิก 6. ศิลปะเรเนซองส์ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาเรื่องต่อไปนะคะครูทรายมีรูปภาพตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็ตอบคำถามค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เนี่ยนะคะ เป็นผลงานศิลปะในลักษณะใดคะให้เวลา 3 วินาทีค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ ภาพนี้เป็นงานจิตรกรรมค่ะนะคะ เป็นงานจิตรกรรมในศิลปะอียิปต์ค่ะ ลักษณะการถ่ายทอดผลงานนี้นะคะ จะเป็นงานในลักษณะ 2 มิติค่ะนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถสังเกตง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นรูปคนที่หันข้างค่ะ ลักษณะการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ในเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นภาพคนในลักษณะต่างๆ ในการทำกิจกรรมต่างๆ หรืองานพิธีกรรมต่างๆค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ให้เวลาแป๊บเดียวนะคะ 3 วินาทีค่ะ ค่ะถูกต้องแล้วค่ะภาพนี้เป็นภาพสฟิงซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรในงานศิลปะอียิปต์ค่ะศิลปะอียิปต์นะคะอียิปต์เป็นชนชาติที่อาศัยอยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำไนล์ค่ะเป็นแหล่งศิลปะและวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะคะ ศิลปะแบบอียิปต์เนี่ยเขาจะมีความเชื่อกันในเรื่องของเทพเจ้าและวิญญาณค่ะทำให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆขึ้นมาค่ะในส่วนของศิลปะอียิปต์นะคะเรามาดูในลักษณะของงานประติมากรรมและงานสถาปัตยกรรมกันค่ะงานประติมากรรมและงานสถาปัตยกรรมของอียิปต์เนี่ยจะมีความเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความใหญ่โตและสง่างามค่ะสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงได้แก่สฟิงซ์และพีระมิดค่ะดังรูปภาพตัวอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ จะเห็น2อย่างด้วยกันใช่ไหมคะคือภาพสฟิงซ์ และงานสถาปัตยกรรมพีระมิดค่ะสฟิงซ์เนี่ยนะคะก็จะเป็นงานแกะหินขนาดใหญ่ค่ะซึ่งมีลำตัวเนี่ยเป็นสิงโตนะคะส่วนศีรษะเนี่ยจะเป็นหน้าคนค่ะหรือเป็นศีรษะของมนุษย์เนี่ยนะคะลักษณะการถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะของ ท่าที่นั่งหรือหมอบนะคะเป็นงานแกะสลักหินในลักษณะลอยตัวค่ะซึ่งนำมาจัดวางใกล้ๆกับพีระมิดนี่เองค่ะค่ะก่อนที่เราเนี่ยจะเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปนะคะครูทรายมีรูปภาพนะคะผลงานศิลปะมาให้นักเรียนลองสังเกตแล้วลองตอบคำถามดูนะคะนักเรียนคิดว่างานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานศิลปะประเภทไหนคะ งานศิลปะชิ้นนี้นะคะเป็นงานประติมากรรมค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงภาพนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะภาพนี้นะคะที่นักเรียนสังเกตเห็นเนี่ยนะคะนักเรียนสังเกตเห็นเป็นงานประติมากรรมใช่ไหมคะเป็นงานประติมากรรมในลักษณะลอยตัวนะคะ รูปร่างรูปทรงนะคะจะเป็นรูปทรงของมนุษย์นะคะ ที่มีลักษณะสมจริงสมจังนะคะมีการแสดงท่าทางต่างๆใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในบทเรียนต่อไปเลยค่ะศิลปะกรีกค่ะศิลปะกรีกนั้นมีชื่อเสียงมายาวนานนะคะคือด้านสถาปัตยกรรมที่หรูหราเช่นวิหารต่างๆนะคะวิหารต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของตามความเชื่อของเรื่องของเทพเจ้ากรีกซึ่งสร้างสรรค์จากหินอ่อนนะคะแล้วก็หินนะคะส่วนในด้านของงานจิตรกรรมเนี่ยในส่วนของจิตรกรรมเนี่ยมีน้อยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของจิตรกรรมเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดออกมาในเรื่องของการวาดภาพไปบนภาชนะค่ะ ลวดลายที่ได้นะคะก็จะเป็นลวดลายจากรูปเรขาคณิตนะคะหรือจะเป็นรูปลายสัตว์ต่างๆนะคะหรือจะเป็นลวดลายของคนที่แสดงวิถีชีวิตนะคะความเป็นอยู่ในสมัยนั้นค่ะหรือจะเป็นรูปของเทพเจ้าก็ได้ค่ะในส่วนของงานประติมากรรมของศิลปะแบบกรีกกันนะคะ งานประติมากรรมของกรีกเนี่ยที่นอกเหนือจากการประดับตกแต่งในงานสถาปัตยกรรมแล้วยังมีรูปปั้นเทพหรือเทพเจ้าในอุดมคติค่ะซึ่งมีรูปร่างสัดส่วนเหมือนจริงแล้วก็มีการแสดงอาการเคลื่อนไหวค่ะดังรูปภาพตัวอย่างต่อไปนี้เลยค่ะภาพนี้นะคะเป็นผลงานประติมากรรมรูปคนกว้างจักรค่ะเป็นผลงานของไมรอนค่ะลักษณะการถ่ายทอดนะคะจะเป็นงานประติมากรรมในลักษณะลอยตัวค่ะซึ่งมีการแสดงท่าทางนะคะแล้วก็ การปั้นสัดส่วนกายวิภาคมีความเหมือนจริงมากขึ้นค่ะ ในส่วนของงานสถาปัตยกรรมนะคะ งานสถาปัตยกรรมของกรีกเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับงานสาธารณชนค่ะ จึงนิยมสร้างวิหารเช่น วิหารพาเทนอนค่ะ นักเรียนดูรูปภาพตัวอย่างนี้เลยค่ะ จะมีเรื่องของการออกแบบที่ได้นำหลักการจัดความสมดุลค่ะมาใช้ในงานค่ะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปนะคะครูทรายมีรูปภาพมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองสังเกตกันดูค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างในภาพนี้คะ แล้วภาพนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นงานศิลปะประเภทใดคะ ครูทรายให้เวลา 3 วินาทีค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นงานสถาปัตยกรรมโคลอสเซียมค่ะ เป็นโคลอสเซียมเนี่ยเป็นสนามกีฬากลางแจ้งค่ะ นะคะ ลักษณะของตัวอาคารนะคะจะเป็นลักษณะอัฒจันทร์วงกลมค่ะ ซึ่งคนออกแบบเนี่ยนะคะเขาก็จะออกแบบภายในตัวสนามนะคะ ภายในตัวสนามเนี่ยจะเป็นรูปทรงของวงรีค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการคิดที่แยบยลมากค่ะ คือให้มีความรู้สึกว่าผู้ชมเนี่ยอยู่ใกล้นักกีฬาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ ศิลปะโรมันค่ะ ศิลปะโรมันเนี่ยนะคะพัฒนามาจากศิลปะกรีกค่ะ โดยสถาปัตยกรรมเนี่ยจะเน้นความใหญ่โตแข็งแรง แล้วก็จุดประสงค์ในการสร้างส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเพื่อใช้ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ในส่วนของสาธารณะค่ะ ประติมากรรมเนี่ยนิยมสร้างรูปปั้นเหมือนมนุษย์ค่ะ หรือเทพเจ้าที่มีลักษณะเหมือนจริง มีสัดส่วนงดงาม เช่นเดียวกันกับศิลปะกรีกค่ะ ส่วนในเรื่องของจิตรกรรมนะคะ จิตรกรรมในยุคนี้เนี่ยนิยมตกแต่งภาพด้วยกระเบื้องโมเสกค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปภาพตัวอย่างเลยนะคะครูทรายมีรูปภาพตัวอย่าง2ภาพค่ะสองภาพนี้นะคะเป็นศิลปะโรมันค่ะ เป็นงานสถาปัตยกรรม งานสถาปัตยกรรมของโรมันนะคะ จะมีลักษณะที่ใหญ่โตและก็มีความแข็งแรงค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องต่อไปนะคะครูทรายมีรูปภาพตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองสังเกตกันนะคะ แล้วก็ลองช่วยกันตอบคำถามนะคะ คำถามคือนักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ค่ะ และภาพนี้เนี่ยเป็นงานศิลปะแบบใดค่ะ เดี๋ยวครูทรายให้เวลา 3 วินาทีค่ะ ค่ะ สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เนี่ยเป็นงานจิตรกรรมใช่ไหมคะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นงานจิตรกรรมบนฝาผนังเพดานค่ะ ภาพนี้มีชื่อว่าการสร้างอดัมค่ะ โดยศิลปินนะคะ มีชื่อว่าไมเคิลแองเจโลค่ะ ภาพนี้นะคะอยู่ที่ในโบสถ์ซิสทีนนครวาติกันค่ะ ค่ะ จิตรกรรมฝาผนังหรืองานเฟรสโกเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูกันในเรื่องที่เราจะเรียนกันต่อไปนี้เลยค่ะ ในเรื่องศิลปะโรมาเนสค่ะ ในสมัยของศิลปะโรมาเนสเนี่ยวัดได้เป็นศูนย์กลางของความรู้และกิจกรรมของชาวยุโรป จึงมีการสร้างโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ ศิลปะโรมาเนสเนี่ยจะตกแต่งอย่างเรียบๆค่ะในโบสถ์บางแห่งเนี่ยจะตกแต่งด้วยลวดลายงานประติมากรรม ซึ่งส่วนมากเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นรูปสัตว์แปลกๆนะคะแล้วก็จะพันกับใบไม้ค่ะ สถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงได้แก่หอเอนเมืองปิซ่าค่ะ ศิลปะยุคนี้นะคะได้กลับไปฟื้นฟูศิลปะของโรมันค่ะ ส่วนงานจิตรกรรมนะคะมีการเขียนภาพด้วยเทคนิคแบบปูนเปียกค่ะ หรืองานเฟรสโกค่ะ และงานเขียนภาพประกอบหนังสือในพระคัมภีร์ด้วยค่ะค่ะก่อนที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปนะคะครูทรายมีรูปภาพนะคะมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองสังเกตและลองตอบคำถามค่ะ คำถามมีดังนี้ค่ะนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างในภาพนี้แล้วนักเรียนคิดว่าภาพนี้เนี่ยเป็นงานศิลปะแบบใดคะ ครูทรายให้เวลา3วินาทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพนี้แล้วมาร่วมพูดคุยกันเลยนะคะ ค่ะภาพนี้นะคะเป็นงานสถาปัตยกรรมค่ะสิ่งที่นักเรียนเห็นนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ ค่ะสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะรูปแบบของการออกแบบนะคะก็จะรูปทรงของอาคารจะเป็นแนวตั้งตรงใช่ไหมคะ แล้วก็มียอดปลายแหลมที่พุ่งขึ้นไปใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ จากที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะในรูปแบบศิลปะกอธิกค่ะว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะศิลปะกอธิกนะคะในสมัยของศิลปะกอธิกเนี่ยยังคงรักษารูปแบบของศิลปะโรมาเนสไว้บางส่วนค่ะ แต่มีการพัฒนารูปแบบของตนเองทั้งในด้านสถาปัตยกรรมโครงสร้างนะคะโครงสร้างเนี่ยก็จะมีลักษณะเด่นตรงที่ว่าหลังคาโบสถ์เนี่ยจะมีลักษณะทรงสูงนะคะแล้วก็มียอดกรวยเนี่ยสี่เหลี่ยมแหลมพุ่งขึ้นไปนะคะหน้าต่างเนี่ยมีความกว้างนะคะ มีความกว้างเพื่ออะไรเพื่อเอาไว้รับแสงนะคะให้ได้มากนะคะแล้วก็มีการทำผนังกำแพงเนี่ยให้มีพื้นที่เนี่ยน้อยนะคะแล้วก็มีการตกแต่งด้วยงานจิตรกรรมบนบานกระจกนะคะแล้วก็ในด้านประติมากรรมเนี่ยจะเป็นการตกแต่งวิหารค่ะดังรูปภาพดังต่อไปนี้เลยค่ะเมื่อหน้าต่างมีความกว้างนะคะศิลปะยุคกอธิกเนี่ยก็จะมีการประดับกระจกแก้วในโบสถ์คริสต์ค่ะ ค่ะภาพด้านล่างนะคะเป็นการตกแต่งสถาปัตยกรรมด้วยผลงานจิตรกรรมค่ะเป็นกระจกสีค่ะ ซึ่งลวดลายภาพรวมของศิลปะกอธิกเนี่ยนะคะในด้านสถาปัตยกรรมที่เป็นการตกแต่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงลายของลูกไม้ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปนะคะครูทรายมีรูปภาพผลงานมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองสังเกตภาพแล้วช่วยกันตอบคำถามดังนี้เลยค่ะ ค่ะภาพที่นักเรียนเห็นนี่นะคะนักเรียนคิดว่าเป็นงานศิลปะแบบใดคะ ภาพนี้เป็นงานประติมากรรมแกะสลักหินอ่อนค่ะ สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะก็จะมีเป็นลักษณะเป็นพระแม่มารีใช่ไหมคะค่ะกำลังโอบอุ้มพระเยซูอยู่ค่ะลักษณะของงานประติมากรรมชิ้นนี้นะคะนักเรียนดูแล้วรู้สึกอย่างไรคะ ค่ะรู้สึกถึงอารมณ์ใช่ไหมคะอารมณ์ที่แสดงถึงความรักและความอบอุ่นใช่ไหมคะลักษณะการถ่ายทอดนะคะลักษณะการถ่ายทอดผลงานนี้นะคะศิลปินเนี่ยนะคะต้องการถ่ายทอดนะคะถึงอารมณ์นะคะแล้วลักษณะการจัดวางลักษณะการแกะสลักการจัดวางรูปทรงเนี่ยก็จะมีลักษณะที่มีความกลมกลืนนะคะ เป็นการจัดองค์ประกอบที่ดีค่ะ มีการแสดงรายละเอียดนะคะถึงกายวิภาคที่ดูสมจริงสมจังมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการแกะสลักร่องรอยหรือรอยยับของผ้าซึ่งดูแล้วมีความ นุ่มนะคะ รู้สึกเหมือนผ้านะคะมีรอยยับรอยพับค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านี้หรือสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นงานศิลปะในยุคเรเนซองส์ค่ะ ศิลปะในยุคเรเนซองส์เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อไปเลยค่ะ ค่ะศิลปะเรเนซองส์นะคะศิลปะเรเนซองส์เนี่ยเป็นยุคสมัยที่ยุโรปเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านเลยนะคะในส่วนของศิลปะ นะคะในด้านศิลปะเนี่ยก็จะมีการค้นคว้ามีการศึกษานะคะในยุคก่อนๆนะคะเพื่อพัฒนาผลงานนะคะในยุคนี้เนี่ยมีความเชื่อศาสนาเป็นอย่างมากค่ะ งานศิลปะเนี่ยจึงออกมาตามแบบคริสเตียนอย่างแท้จริงค่ะ ในส่วนของงานประติมากรรมและงานจิตรกรรมเนี่ยจะแสดงออกซึ่งความรักความเมตตาความทุกโศกนะคะตามอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เลยค่ะ ค่ะดังภาพตัวอย่างภาพนี้เลยค่ะภาพนี้นี่นะคะเป็นงานประติมากรรมแกะสลักหินอ่อนค่ะมีชื่อภาพว่าเปียตาค่ะ เป็นผลงานของมิเกลันเจโลค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในศิลปะเรเนซองส์ในด้านของงานจิตรกรรมกันนะคะ นักเรียนลองดูภาพนี้นะคะนักเรียนลองทายซิคะว่าภาพนี้เนี่ยคือภาพอะไร ภาพนี้นะคะมีชื่อว่าภาพโมนาลิซาค่ะศิลปินที่สร้างสรรค์งานนี้นะคะมีชื่อว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีค่ะภาพนี้เป็นภาพเขียนสีน้ำมันค่ะ สร้างในคริสตศักราช 1503 ค่ะถึงคริสตศักราช 1505 ค่ะการจัดวางภาพนี้นะคะ ในยุคเรเนซองส์เนี่ยนะคะศิลปินเนี่ยนะคะเขาก็จะนิยมเขียนภาพบุคคลหรือภาพคนเหมือนนะคะการจัดภาพเนี่ยนะคะศิลปินก็จะจัดวางภาพบุคคลนะคะอยู่ตำแหน่งประธานตรงกลางของภาพค่ะ แล้ว background ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพวิวทิวทัศน์เป็นส่วนประกอบค่ะลักษณะการถ่ายทอดนะคะศิลปินต้องการถ่ายทอดถึงอารมณ์หญิงสาวนะคะซึ่งดูแล้วมีความอ่อนโยนอ่อนหวานค่ะการใช้สีเนี่ยจึงมีความกลมกลืนกันค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเนื้อหาในหน่วยที่ 8 กันแล้วนะคะเรื่องการสร้างสรรค์งานศิลปะไทยและวัฒนธรรมต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ของศิลปินไทยและศิลปินที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆกันเลยค่ะ งานทัศนศิลป์มีจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้สร้างสรรค์ผลงานที่มาจากวัฒนธรรม ความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น งานทัศนศิลป์แต่ละประเภทนั้นนะคะ จะให้คุณค่าหรือคุณประโยชน์มีความแตกต่างกันออกไปดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เพื่อสะท้อนความเชื่อความศรัทธาในศาสนาที่นับถือค่ะ ข้อที่ 2 เพื่อแสดงความศรัทธาในความรักเคารพบูชาพระมหากษัตริย์ค่ะ ส่วนข้อที่ 3 เพื่อสะท้อนความงาม ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่ 4 เพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์เช่นทางการเมืองค่ะ ข้อที่ 5 เพื่อสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหามลภาวะ และปัญหาโลกร้อนค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะคะ กระแสสังคมค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้วนะคะ เรามาสรุปสาระสำคัญในบทเรียนนี้กันเลยค่ะ ศิลปะตะวันตกนะคะ ประกอบไปด้วยศิลปะอียิปต์นะคะ ก็จะมีในส่วนของเทวรูปสฟิงซ์พีระมิดค่ะ ค่ะ ต่อไปศิลปะกรีกนะคะ ก็จะเป็นวิหารพาเทนอนค่ะ ต่อไปศิลปะโรมันนะคะ จะเป็นโคลอสเซียม และกระเบื้องโมเสกค่ะ ต่อไปศิลปะโรมาเนสนะคะ จะเป็นเรื่องราวของการเขียนภาพปูนเปียกหรือเฟรสโกนี่เองค่ะ ต่อไปศิลปะโกธิกนะคะ จะเป็นจิตรกรรมบนบานกระจกค่ะ ต่อไปเป็นศิลปะเรเนซองส์ค่ะ เป็นศิลปะแบบคริสเตียนค่ะ ศิลปะในรูปแบบต่างๆ ที่กล่าวดังต่อไปนี้นะคะ จะมีจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ดังนี้เลยค่ะ งานทัศนศิลป์มีจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์ที่มีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ วัฒนธรรม และความเชื่อในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ค่ะ มาถึงช่วงคำถามพัฒนาการคิดนะคะคำถามแรกเลยค่ะ เพราะเหตุใดลักษณะของศิลปะตะวันตกในแต่ละยุคสมัยจึงมีความแตกต่างกันคะครูทรายให้เวลา 5 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ละยุคสมัยนั้นมีความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในแต่ละยุคสมัยด้วยค่ะ ค่ะคำถามต่อไปค่ะ การเรียนรู้ศิลปะตะวันตกให้ประโยชน์อย่างไรค่ะ คำถามนี้ครูทรายให้เวลา 3 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ การเรียนรู้ศิลปะตะวันตกเนี่ยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยทราบวิถีชีวิตและความเชื่อของชนชาติตะวันตกค่ะ หลังจากที่เราได้สังเกตได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ มาถึงช่วงนี้เลยค่ะครูทรายจะให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาชื่อผลงานศิลปะ และวิเคราะห์ว่าเป็นผลงานศิลปะตะวันตกในยุคสมัยใดค่ะ ค่ะนักเรียนดูเลยค่ะในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะครูทรายให้เวลา 5 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเริ่มจับเวลาเลยนะคะ ค่ะดูในกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ พีระมิด เป็นอะไรเป็นศิลปะอียิปต์ค่ะ วิหารพาเทนอน เป็นอะไรคะเป็นศิลปะกรีกค่ะ จิตรกรรมกระจกสี เป็นศิลปะกอธิกค่ะ วิหารเพนเทออนนะคะเป็นศิลปะโรมันค่ะ หอเอนเมืองปิซ่าเป็นศิลปะ โรมาเนสค่ะ ส่วนสุดท้ายเลยภาพวาดโมนาลิซาเป็นศิลปะเรเนซองส์ค่ะค่ะหลังจากที่เราได้สังเกตและเรียนรู้เนื้อหาในเรื่องของศิลปะตะวันตกกันไปแล้วนะคะเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะตะวันตกกันค่ะศิลปะตะวันตกมีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานตามยุคสมัยประวัติศาสตร์ซึ่งมีรูปแบบและลักษณะของศิลปะตะวันตกจะมีความแตกต่างกันออกไปตามความเชื่อและความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆในแต่ละยุคสมัยกันค่ะค่ะมาถึงในช่วงภาระงานและชิ้นงานกันแล้วนะคะ ครูทรายมีกิจกรรมนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยเปรียบเทียบผลงานศิลปะตะวันตกและศิลปะตะวันออกว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรลงในแผนภาพความคิดที่กำหนดให้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนดูนะคะทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งค่ะนะคะศิลปะตะวันตกนะคะก็จะเป็นเนื้อหาเรื่องราวที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ศิลปะตะวันออกนะคะศิลปะตะวันออกเนี่ยเราเรียนกันไปในคลิปที่แล้วมีเรื่องอะไรบ้างเอ่ยทั้งสองสิ่งนี้มีความต่างกันอย่างไรค่ะและทั้งสองสิ่งนี้มีสิ่งที่เหมือนกันอย่างไรค่ะให้นักเรียนเนี่ยบันทึกลงในแผนภาพความคิดที่กำหนดให้ได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้และทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ งานทัศนศิลป์สากลมีจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์ที่มีความเหมือนและความต่างกันทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมความเชื่อของสังคมนั้นๆค่ะ การศึกษาและการเปรียบเทียบความแตกต่างของผลงานจะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจในงานทัศนศิลป์ระหว่างทัศนศิลป์ของไทยและทัศนศิลป์สากลได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะค่ะเมื่อนักเรียนได้ทำชิ้นงานเกี่ยวกับการเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของศิลปะตะวันตกและศิลปะตะวันออกกันไปแล้วนะคะครูทรายจะให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอผลงานของตนเองเนี่ยหน้าชั้นเรียนนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยครูทรายและเพื่อนๆเนี่ยก็จะร่วมประเมินผลงานของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจถูกต้องหรือไม่นะคะ แล้วก็จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมเพื่อนักเรียนเนี่ยจะได้นำไปพัฒนาผลงานตนเองให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับศิลปะตะวันตกกันไปแล้วนะคะครูทรายหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชาทัศนศิลป์ต่อไปค่ะหรืออาจจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยนะคะอาจจะจัดทำเป็นอินโฟกราฟิกหรือคลิปวิดีโอนะคะเป็นเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะตะวันตกนะคะแล้วนำผลงานของตนเองเนี่ยไปเผยแพร่ใน Facebook Instagram หรือ YouTube ก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้ผู้อื่นต่อไปได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนกันครบทุกหน่วยการเรียนรู้ไปแล้วนะคะครูทรายหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะนำความรู้ทั้งหมดเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรืออาจจะต่อยอดในการเรียนวิชาทัศนศิลป์ในระดับที่สูงต่อไปได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูทรายขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ